นี่ว่ะ
สวัสดี ตอนเที่ยงๆพี่น้อง หลังจากเยี่ยมยามทีมงานอยู่แถว นาดูน ความนาดูนเรียบร้อยแล้ว สิไปร้อยเอ็ดบาทนี่ ไปร้อยเอ็ด เคยไปเที่ยนึงละทางเส้นนี่ เที่ยวก่อนนั่นถาม ทางทีมงานเที่ยวนี้มันลืมถาม เนาะ เอาว่าเป็นหยังเดาซุ่มไปเบิ่งพี่น้องว่ามันสิไปถือบ่ เนาะไปวาปี คันไปฮอดวาปีเฮ็ดจังได๋ก็ไปฮอดร้อยเอ็ด นะครับ ถ้ามันเส้นนี้ล่ะจำบ่ผิด ผ่านบ้านโพนทอง อ่ะลองเบิ่งพี่น้อง มาวัดกันเบิ่ง ถือบ่ถือ
ชื่อหนูจำได้อยู่
เนี่ยต้นสะแบงเห็นบ่ดอกแดงๆน่ะ นี่ ต้นดอกสะแบง แถวทงกุลาเนี่ย แสดงว่าเริ่มเขาเขตทงกุลาห้องไห้กัน มันสิมีแต่ต้นสะแบงจังซี่ แต่ต้นบ่ใหญ่คือทางนี้เด้ ทงกุลาแท้ๆเนี่ย ต้นสะแบงเป็นต้นหยิกๆงอๆ ต้นบ่สูงดอก นี่แถวนี้มันสูงต้น
ก็เลยกลายเป็นลำผิด
ฮะ
ก็เลยกลายเป็นลำผิด
บ่แถวนี้ นี่ถ้ามีต้นสะแบงเข้าใจบ่
แน่ๆเออสวยแท้
มีต้นสะแบงแสดงว่าเริ่มสิเข้าเขต ทงกุลาแต่ก่อนน่ะเพิ่น
บ่ที่ลำผิดบางแต่ต้นงอๆบัดมาบ่นี้เป็นต้นสี่เหลี่ยม
แต่ว่า บ่อยู่ในบริเวณทงกุลาแท้ๆน่ะ
อ๋อ
ต้นสะแบงมันสิต้นบ่ใหญ่บ่สูง มันสิเป็นต้นหยิกๆงอๆต้นขิงๆ สะแบงแถวนั้นน่ะ ความแตกต่างกันคือมันเป็นจั่งซั้น แถวนี้สะแบงแถวนี้มันสูงอยู่เนี่ย
แน่เลยวัดหม้องนี้ไป หน่อยหนึ่งก็ฮอดทางเลี้ยวแล้ว
ลองเบิ่งพี่น้องน่าจะบ่หลงดอก เคยมาเที่ยหนึ่งแล้ว
หลง บ่หลงมี GPS มานำอยู่
GPS
นะ GPS อันนี้บ่ตั๋วก็แล้วกัน
ขึ้นบ่มีก็บอกได้แม่นบ่
แม่นบ่มีสัญญาณก็บอกเธอ
มื้อหนาวมาอยู่แถวนี้อุณหภูมิเท่าใดก็20ยามเว็นเนาะ20เท่าใด25ติ ยามเว็น
อันนั้นบ่
อันนี้เท่าใดนี่
37
37
แม่น
ลื่นกันเป็น10เนี่ยอบต.หนองคูไปอบต.หนองคู
ก็บ่ยังงอคือกันล่ะวะ
นี่ละไปอบต.หนองคูนี่ละว่ามันถามคนอยู่แถวนี้ละมาเที่ยวก่อนน่ะ บ่ได้เซาดอกรถเฮา ไปเรื่อยๆ ถามกันได้ตัวนี้ โอ้ยคนทางอื่นนั่น กดบัตร เติมเงินอยู่นี่ไปเบิ่ง โอ้แต่ละเรือนเขาเจ้ามีสระว่ายน้ำเนาะ น่าเอา
นานี่เด้
สระว่ายน้ำประจำบ้าน เพราะว่าเด็กน้อยว่าผู้ใหญ่ลงเล่นน้ำกันตามทีมตามทีม
นี่ไงวัด
นี่ติ วัดหลายโพดดอกทางนี้
ไม่ฮอดวัดนี่แล้วไปอีกสักพักเขาก็สิเลี้ยวซ้าย
เนี่ย เห็นบ่ ต้นสะแบงมันสิเป็นต้นขิงๆซั่น บริเวณพื้นทาง ทุ่งกุลาแท้นะ
บ่เห็นวัด
เขตร้อยเอ็ดเข้าเขตทั้งพุ่น โอ้บรรยากาศสองข้างทางเนาะแถวนี้ เขาเจ้าบ่มีคลองน้ำเนาะ
แห้งๆคือโบราณโบราณ
บ่มีคลองน้ำ คือ มันก็เป็นจั่งซี้มาแต่ใดเท่าใดคือว่าเขาเจ้าได้อยู่ได้
มีศูนย์หนึ่งอีกจังนี่บ่นี่
บอกให้ไปพุ่นเลย อาสามารถ แล้ง เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดนาปัง อาศัยแต่น้ำฝน ก็อยู่กันได้เนาะ คนอีสานเราน่ะ ตกหน้าแล้งมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว ถึงพากันไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแต่ก่อน ถึงหน้าเฮ็ดนาก็กลับขึ้นมาเฮ็ดนา บางคนก็อยู่เลยเถิดซุคนบางคนน่ะซุมื้อนี้ บ่มาเฮ็ดนาแล้ว
เขาเจ้ามีบ้านมีเรือนอยู่พุ่นเลย
เออ ไปเฮ็ดงานอยู่พู้น มีบ้านมีช่องร่ำรวย เนาะไร่นาสาโททางพี้ ซุมื้อมันบ่ได้ดำคือเก่าแล้ว ฮอดยามเฮ็ดนาก็ไถจ้างเขาไถ ไถแล้วก็หว่านยามนั้นก็จ้างรถเกี่ยว
มันบ่อยากมาแล้ว
ยามนั้นขึ้นมายามเทศกาลก็แค่มาเอาข้าวเอาน้ำไปกิน มันอยากกิน บ่อยากกินก็ซื้อกินอยู่พุ่นเลือกเอา ข้าวสิเม็ดงามส่ำใดนะครับ นี่ล่ะ ส่งแต่เงินแต่ทองมาให้พ่อให้แม่ ให้พี่ให้น้องสร้างเรือนสร้างซาน อยู่บ้าน
เป็นหน้ากว้างใหญ่ไพศาล ยามนี้ ยามเที่ยงงัวควายก็เข้าร่มเนาะ ร้อนแล้ว
ฮ้อนเด้จักความอยู่ได้ควายงัวก็ได้
เออ เข้าร่ม
บ้านโนนแคน นี่แหละมันแห้งมันแล้งจั่งซี้ล่ะแถว ภาคอีสานเรานี่เขาจั่งได้มุ่งหน้าไป เฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยแต่กี้ เป็นตำนานเป็น นั่นเดะล่ะ
ถ้าสรุปแล้วเรามาถูก
ถูกบ่ถูกก็ คือเก่าหั้นล่ะ แต่ว่าทางคือแคบลงแคบลงบัดนี้
จั่งว่า แต่ผ่านหมู่บ้านจักปีที่เรามาถึงก่อน
อันนี้จำบ่ได้โดนแล้วเอาผ่านคือเก่าหั้นล่ะ วาปีปทุมมีสอนซี้อยู่ใต้ร่มบักขามมันน่ะ
ติ
บ่ผิด
ติ
ป้ายน้อยๆเด้อนี่
<laughs> ย้านคนเห็นติป้ายใหญ่ย้านคนบ่หลงบ่
บ่มันสิเคียงกันติดป้ายใหญ่สิเคียงเบิ่งต้นบักงิ้วต้นนี้ดูมันออกจากหลังคา หลบหลังคาออกไปทางนอก
มันก็ฉลาดคือกันนั่นล่ะเนาะ รู้อยู่เนาะว่ามันสิดันขึ้นไปบ่ได้
โอ้ความบอก ของบ้านเขาลักแต่ง
บ่มันไปเองเดะต้นไม้มันนั่งออกอยู่เดะ ธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
เนี่ยฮอดวัดนี้
โอ
ระวังรถ้
วัดหลาย
โอ้วัดพระเจ้าประตูโขงมันคืออลังการ
เขาเจ้ามีเงินเดะ
แต่ก็บ่อลังการเท่าประตูโขงทางภาคเหนือเนาะ ประตูโขงทางภาคเหนือปานประตูเมืองว่ะ เจ้าเฮ็ดแน่นอน
เจ้ามีเงินเดะ
จำได้อะทางมันเป็นหลุมเป็นบ่อหลายๆวันนี้ก็มาโรงเรียนนี่เลี้ยวซ้าย
ฮอด
วันนี้เลี้ยวซ้ายเนี่ย
วัดของโรงเรียน
วัดฮอดโรงเรียนเนี่ย
วัดเขาเจ้าวัดของ
คือบ่เห็นป้ายเนาะบอกว่าไปทางใด
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหนูจำได้อยู่
เนี่ย หวาย ซ้ายเนาะ
แม่น
บ้านตลาด ตลาดบ้านหวาย
ทางไหนมา
ว่าน่าสิหลงเดี๋ยวหาเบิ่งป้ายเฮ็ดป้ายก่อนพี่น้อง นี่ก็วัดคือกัน วัดหลายอยู่บ้านนี้ สองวัดพุ่น แม่นนี่หรอก
แม่นหนูจำได้
มันถือ
หนูจำได้อยู่ว่ามาฮอดนี่แล้วเลี้ยวซ้าย
ก็ได้เดินทางว่าสองเที่ยแล้ว บ่มีหลง วาปีปทุม8โอเคถูกต้องแล้วพี่น้อง บ่หลง
คือจำได้อยู่ว่า
ครับบ่หลง จั่งใดก็บ่หลงแล้ว โอ้แรงครับ
รถแมคโครก็บ่อยากให้ฝนตกแล้ว สิได้เฮ็ดงานบ่ติดขัด อ้าวมีต้นยางติทางห้วยน้ำ
นี่ ตรงกุล่างก็มีต้นยางคือเก่า
ห้วยเพิ่นฮ้อง
ตอนต้นยางมันเป็นตอนเป็น
นี่เด้ ห้วยเขาเจ้า
นั่นคือตัว
ว้าว
ถึงว่าสิใช้เขาก็เอามา เที่ยที่สองก็ โอเคอยู่พี่น้องบ่หลง เนาะจากนาดูนมา วาปี นาดูนมาวาปี วาปีตรงไป บ้านปะบูโอ้คือแยกเขาเจ้าก่อนเนาะบอก
ปลาบูคือตัวใหญ่เนาะ
โอ้จนว่าได้ตั้งชื่อบ้านพู้นแหล้ว
นั่นแหละ
ใหญ่บ่ใหญ่ก็ได้
นั่นล่ะปลาบูคือตัวใหญ่ว่ะ
ทางหลวงมหาสารคาม4042
ออนซอนแต่ห้างมดแดงนี่แหล้วอยากแห่ โอ้ยหัวมัน
ก็บ่ค่อยได้เห็นป้ายดูปานใดเดะป้ายทางหลวงก็ได้ ควายหะควายซนงัวหะงัวซนแหน่ก็ขุดก็ นั่นไป สู้ตามคนบ่ได้พี่น้อง GPS ก็อย่าไปเชื่อมัน
เอา เสียแหน่ บ่กลัวดอก
ถ้าคลื่นบ่มี ถ้าคลื่นโทรศัพท์เรามันคลื่นบ่มีมันก็ ตั๋วเราคือเก่า แล่นกายแล้วมันจั่งบอกเราเลี้ยวซ้ายเพิ่นว่าเลี้ยวขวาเพิ่นว่า บอกไปทั่วทีป
แล้วเบิ่งหาหม้องสิเว้าก็บ่มีบัดนี้
อืม ทางเทียแลนอยู่กลางเขามันยังบอกเขาเลี้ยวเสยเขาสิเลี้ยวไปใส่ เลี้ยวซ้ายก็ลงเขาเลี้ยวขวาก็ตำภูเขา
อันที่จริงแล้วเขาบ่ได้ตั๋วเพียงแต่หม้องหั้นสัญญาณบ่มีตัดไปพอมีสัญญาณเขาก็เลยกลับไปเอาหม้องเก่า
ว่าย้อนหลัง
เออเว้าเขาคือเขาเว้าต่อไปเลยเดะเขาบ่ได้รวบรัดตัดตอนเดะบ่แม่นคลิป เขาก็เลยเว้าไปต่อไปเลย โอ้ยอยากมากล้วยกุจีทางนี้เดะ
มีขี้งัวอยู่
เอางัวควายบ่อึดนั่นล่ะ งัวควายหลายกะด้อ
วาปีปทุมอีก3 กิโลพี่น้องเอาบ่หลงดอกพี่น้อง บ่ถามคนก็บ่หลงเที่ยวนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ละ สวัสดีครับ